สวัสดีครับ วันนี้ผมเมย์นะครับ จะพามา ฉีด นี่ครับ น้ำส้มควันไฟ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ มันจะเป็นน้ำที่เหมือนเราเผาฟืน ก่อไฟหุงข้าวนะครับ มันจะมี น้ำที่ออกมาจากฟืนและมีควันอันนั้นแหละครับ คือกลิ่นเดียวกันนะครับ เราจะมาฉีดต้นพริกนะครับ อันนี้คือสวนพริก อำเภอปัวตำบลแงงจังหวัดน่านนะครับ กันอะไร ก็คือกันแมลง ที่มารบกวนต้นพริกเพี้ยอะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะฉีดลงไปที่ ต้นพริกนะครับ ตั้งแต่ใบลงไปเลย นะครับผม เดี๋ยวเราจะอันดับแรกเราก็ต้อง ขวดนี้ผมก็เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับเราก็ต้องปั๊มก่อนนะครับปั๊ม มันขึ้นมา ปั๊มมันขึ้นมา ปั๊มขึ้นมาทีนี้เราจะเริ่มทำการฉีดกันนะครับ ฉีดลงไปที่ต้นพริกนะครับ นี่ฉีดลงไปที่ต้นพริกนะครับ ฉีดลงไปที่ต้นพริก ฉีดลงไปที่ต้นพริกนะครับ อ้าว หมดแล้วเอาปั๊มต่อ นะครับ ฟองฟอดเลย ฉีดลงไป นะครับ ฉีดลงไป ทำไม มันไม่ขึ้น ฉีดลงไป ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆก็ฝาก กดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ